พันดอกได้แค่นี้นะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราติดตามดีกว่า เขาบอกว่าวันนี้มีถึง 3 ลูก แล้วก็มีเซตถึง 4 เซตเลย Terry สร้างครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าเล่นกันดิ
อินไม่เล่นนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เร็วอยู่นะกี่โมงอะเสร็จภายใน4โมงก็คือ
เราเสร็จก่อนเวลา
แต่เรามี voice over ไง
<coughs>
เอกสิทธิ์ดีที่สุดของ Terry เพิ่มโฟไฮยาช่วยให้ผิวนุ่ม ดูอิ่มน้ำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่อิน
ตอนนี้เรามาถึงกันที่ศูนย์วิจัยววนะครับ หรือว่าที่ที่ทาง Terry ของเราเนี่ยมีการวิจัยเรื่องของดอกดาหลา แต่ว่าเราต้องมาดูให้ได้ว่าของเขาดียังไง ที่เขาบอกว่าเฮ้ย Terry 1ขวดอ่ะมีดอกดาหลาสกัดอ่ะเป็นร้อยร้อยดอกมันจริงไหมแล้วก็คือในการจะรับพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งที่บอกเนี่ยอ่ะหนึ่งเราต้องมาดูถึงต้นตอ
จริงหรือเปล่า
อันนี้คือเรื่องจริงนะมาดูว่าเฮ้ยการวิจัยมันดีแค่ไหน แล้วก็หลังจากที่เราเชื่อมั่นในบทวิจัยแล้วเนี่ยเราก็ไปทดลองใช้ ส่วนใหญ่ก็จะทดลองใช้ประมาณแบบอย่างน้อย 7 วันถึง 14 วันขึ้นไปเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยการใช้แล้วมันมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างอ่ะถึงจะตัดสินใจรับครับผม คือเราแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราจะพูดอะไรที่เป็นตัวแทนเราอะเราก็อยากขายในสิ่งที่มันดีที่สุดจริงๆ ขายของก็ขายได้เนาะแต่ขายในสิ่งที่เราเชื่อมั่นอะเราขายได้ถนัดกว่า เหมือนกับคำพูดที่ว่ามันพูดได้เต็มปากกว่าเนี่ยเวลาอินจะรับอะไรอินจะเป็นของที่แบบอินใช้เองใช้หมดซื้อซ้ำเหมือนกับบางทีลูกค้าส่งมาให้ใช้1ชิ้นใช่ป่ะไม่นะหมดไปซื้อเอง เยอะมากเพราะรู้สึกว่าแบบเราอยากได้แบบของที่ดีที่สุดให้กับทุกคนอย่างนี้จริงๆครับ
งั้นเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าพี่
ไปดูกันเลยครับ
กระปุกนี้ใช้พันดอก
โห พันดอกได้แค่นี้นะฮะ
ใช่
กลิ่นมันจะแบบ
เหมือนอะไร
ferment นิดนึง
แสดงว่าในนี้ก็คือเข้มข้นมากเพราะว่าเขียนว่าเป็นสารสกัดดอกดาหลา 70% ดีเดย์ครับผมวันนี้เป็นวันถ่าย photoshoot เย้
ก็เท่ากับว่าวันนี้พี่อินตัดสินใจรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้แล้ว
ใช่แล้วก็หลังจากที่ไป visit โรงงานมาใช่ไหมครับแล้วก็เอามาลองใช้จริงก็ถึงเวลาที่เราจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็เลยได้ดีเดย์มาถ่าย photoshoot กับลูกค้านะครับ
เดี๋ยวเราติดตามดีกว่า เขาบอกว่าวันนี้มีถึง3ลุคแล้วก็มีเซตถึง4เซตเลยอย่างเงี้ย
คนดูได้เห็นทุกลุคไหมครับ
ทุกลุคทุกลุคก็จะมีลุคแบบถ่ายกับธรรมชาติ ตอนเช้าก็จะแบบลุคใสๆหน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็เขาจะเหมือนไล่เลเวลขึ้นไป ผมก็จะเปียกขึ้นหน้าก็จะแบบเต็มขึ้น คือในการถ่าย photoshoot อ่ะมันไม่ใช่ว่าชุดเดียวหน้าเดียวจบนะข้างหน้าช่างผมเขาต้องทำการบ้านมาเหมือนกันว่าแบบเดี๋ยวให้ดูแบบวันหนึ่งมีกี่ลุคอย่างเงี้ยลุคแรกผมเป็นยังไงหน้าเป็นยังไงเข้ากับชุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะวางกันมาก่อนแล้ว แล้วก็พอถึงวันถ่ายเงี้ยเขาก็จะค่อยๆไล่ถ่ายไปทีละลุคเงี้ยครับ
นี่ก็คือเป็นวันถ่ายทั้งวันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ7 โมงเช้าถึงเย็นเลยฮะ
อ่า
แค่คิดก็ง่วงแล้ว
เดี๋ยวเราไปรอดูดีกว่าวันนี้พี่อินถ่ายกี่ลุค
<laughs> ได้ครับตามไปดูกันนะครับ
ลุคแรกเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่อิน
ลุคแรกเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้
อันนี้กำลังแปลงโฉม
ลุคสอง
อ่า
ลุคสองก็จะมีความแบบสนุกขึ้นแล้วก็ผมก็จะแบบไม่ได้แบบ
อ่า
เนียบเหมือนลุคแรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับวัยเรานะฮะวัยรุ่นวัย18วัยเกิดปี2000
ค่ะ นั่นแหละเมื่อกี้แอบไปสัมภาษณ์CEO
นั่นแน่
มาเขาบอกว่าที่เลือกพี่อินเพราะผิวพี่อินพระเจ้าสร้าง
เทอรี่สร้างครับเฮ้ย
เฮ้ย
เลยเหรอแล้วเลยต่อจากนี้เทอรี่สร้างครับ เรียบร้อยเป็นไงดีไหม
ดีมากลุคนี้ดีมาก
ลุคนี้ก็เป็น feel แบบเขาบอกว่าเป็น feel แบบห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ให้สมกับการที่แบรนด์เราอ่ะเป็นงานวิจัยอย่างเงี้ยก็คือ
อ่า
ให้มีแบบเรื่องของแลบมีอะไรนะเขาเรียกว่าบีเกอร์ใช่ตั้งไว้แล้วเราก็เป็นเหมือนกับคุณหมออย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ลุคสุดท้ายก็จะเป็นแบบใส่สูทลุคผู้บริหารนิดนึงครับผม
อ่า
ก็จะเปลี่ยนอีกสไตล์หนึ่งครับผมก็อย่างที่บอกว่า
เดี๋ยวเรามารอดู
วันหนึ่งอ่ะถ่ายกันหลายแบบหลายสไตล์มากนะก็ต้องดูต่อไปนะฮะ วันนี้เราตื่นสายเนาะพี่น้องนะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราอ่ะจะทำผมก่อนโดยที่ยังลีฟหน้าสดไว้อยู่ครับหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของลูกค้ามาแล้ว
อ่า แต่หน้าสดก็ยังดีนะเพราะว่าใช้แล้ว
ไอ้กูหลอก กูแต่งกูแต่ง แปลว่าผิวจริงกับผิวแต่งก็ดีเหมือนกัน
อ่า
เทอรี่เขาดีจริงๆ
<laughs> วันนี้ทำอะไรพี่อินวันนี้พี่อินมาทำอะไร
วันนี้ถ่ายวิดีโอครับวันนี้ถ่ายวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวมี
อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว
movement ใดๆปลดล็อกผิวใสต้องเทอรี่
ถ้าเคยรี่
วันนี้ใส่สูทขาวใส่สูทดำ
เฮ้ยสูทดำครั้งที่แล้วก็คือหล่อมาแล้วนะ
เป็นลุค สูทขาวใส่มาแล้วเหมือนไปทำบุญ
<laughs>
ผ่านอีกแล้วครับ คือ บางทีก็ตกใจตัวเองเหมือนกันที่เป็นคนทำงานได้ไวขนาดนี้ เราไปกินข้าวเที่ยงดีกว่า
เฮ้ยเพราะอะไรคะ
เสร็จเขาไม่เอาแล้ว <laughs> เป็นโดน
เปลี่ยนตัว 50%ของวันนี้รู้สึกประทับใจยัง
สุดๆ
สุดๆเลยเหรอฮะ
หล่อสุดๆ ประทับใจสุด
หยิบกุญแจ ปลดล็อกสู่ผิวใสด้วย Terry กุญแจก็จะมีเขียนว่านี่นี่นี่ขอเรียกครับพี่ขอเรียกครับ กุญแจที่เขียนว่า Terry แล้วมีแค่อันเดียวไม่ทำสำรองมา เขาก็เลยกลัวตกก็เลยต้องเอาไอ้ผ้ามาลอง
อ๋อ คือถ้าตกปุ๊บไม่มีแล้ว
มันลองไม่ได้แล้วต้องออกเองนักแสดงต้องออกตังค์ให้ไปซื้อมาใหม่ unlock ผิวแบบอิน ต้องมี key แบบ all in one ด้วยดาหลา Floral Dose Serum in Cream ช่วยดูแลสภาพผิว ด้วยพลังสารสกัดจากดอกดาหลา เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะพักครับผม แล้วพอพักเสร็จปุ๊บ ช่วงบ่าย ถ้าดูในเบรกก็คือจะเป็นลุคแบบพอเลยกุญแจปุ๊บไขเข้าสู่ เคล็ดลับของผิวใสปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนผมใหม่ใช่ก็จะเป็นลุคแบบมั่นใจขึ้นเทคนิคการถ่ายก็จะกระฉับกระเฉงมากขึ้น วิธีการเล่นก็จะแบบว่ามั่นใจขึ้นไปอีก แล้วก็แบบชุดก็จะเท่ขึ้นไปอีกเลยลูกค้ามองอยู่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 
ลูกค้ามองอยู่
ชิวๆป่าวะ
ยังไม่ได้กินเลย
และที่เติมคือไม่โดนหน้านะ อันนี้เติมจริงป่ะ
ไม่เคยไม่ทำงาน
วันนี้เราสนใจใครมากที่สุดในกองนี้
แล้วถ้าหลังกล้อง
แล้ว
ไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
ถ้าหลัง
เป็นหมื่น
เฮ้ยอยู่นี่
เป็นหมื่นคน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เขาเปลี่ยนคนแล้วไม่รู้เรื่องอีกเหรอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
เปิดมานานไม่เปิดเลย
เอ้า เอ้ยอย่าเล่นกันดิ
อินไม่เล่นนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเล่นกันดิ
อิน
ขอโทษครับ
ไม่ชอบเล่นอะไรอย่างงี้มัน sexual
เขาหันมามองแค่นี้ นี่แน่
แล้วทำไงวะ นี่นะ
ใจตัวเอง มานี่เลยเรามาเคลียร์กันเรามาเคลียร์กันนั่งนี่เลย เอายังไง เอายังไง
มันเขินจริง
เธอก็ต้องอ่อนแอ
มันเขินจริง
ตัวเองเอายังไง
อินไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมันเขินจริง
เอามา ของนักแสดง
ลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักไดเอทอยู่ช่วงเนี้ย
ตบมือให้เช้า เจนสตาร์รถ
ยัง
ยัง
ไปด้วย
ไปดิ
แต่ไอ้บอกว่าวันนี้ไอ้อยากอยู่ถึง2 ทุ่มนะ
อยู่เลยอยู่เลย
ไม่แต่ประเด็นคือเธอแยกคนเดียวกัน
เออเธอแยกคนเดียวกัน
เธอต้องคุยกันก่อน
เธอจะไม่มีสิทธิ์ได้กินของหวาน
งั้นหนูให้ก็ได้
ไม่เป็นไรฉันถึงจะกิน ของกินก็ได้ กินข้าวกัน
กินข้าวกินข้าวกิน
ข้าวมีอะไรบ้างครับพี่
เรื่องข้าวกล่องนี้ก็คือ ข้าวผัดต้มยำเฮ้ยดูดีนะ มีเขามีกุ้งมีไข่เจียวให้จริงๆนะเว้ย
แล้วพี่กินกี่อย่าง
ผมกินหมดเลยคนเดียว
จีนขึ้นรถ
มือเดียว
นี่ไงอินสั่งขนมหวานมาให้ทุกคนกินอินไม่กินครับอินไม่กิน
ขนมชั้น
เนี่ยที่สั่งมาเนี่ยก็ให้ทุกๆคนกิน
ข้าว
เราเป็นคนไทย วัฒนธรรมการกินของไทยคือการกินแบบแชร์เข้าใจปะเออเราก็ต้องกินแบบหลายๆอย่างไง
ไม่ให้ฉัน
อร่อยอ่ะ
กินอะไรดี
เดี๋ยวไปดูตอนพี่อินเปลี่ยนชุดดีกว่า
เรารู้สึกว่าผมคล้ายลุคแรกไปหน่อย
ลูกก่อนท้าย the back
รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับลุคแรก ก็เลยจะให้มันแบบว่าเปลี่ยนขึ้นอีกหน่อยฮะคำตอบผิวกระจ่างใส เรสความมั่นใจ แค่มีดารา Floral Dose เซรั่ม in cream จาก Terry คีเดียวอยู่
ตัวหนึ่ง
อันนี้ซีนสุดท้ายจริงๆแล้วใช่ไหม
สุดท้ายเป็น close up เน้นผิวพระเจ้าปั้น ไม่ใช่ทอดผิว Terry ปั้น ก็เร็วอยู่นะกี่โมงอะ
ประมาณจะ4 โมง
เฮ้ย ถ้าเสร็จภายใน4โมงก็คือ
เราเสร็จกับเวลา
แต่เรามี voice over ไงเสร็จเที่ยงไม่เสร็จเพราะเรามีอัดเสียงต่อนะ เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ เราก็ต้องไปทำการเก็บเสียง voice over หรือว่าเสียงที่เวลาเราดูโฆษณาแล้วมันเหมือนมีเสียงพากย์แบบใหม่ Terry แบบสุดใหม่เงี้ยเออ
ปกติเขาอัดในห้องหรืออัดที่ไหน
จริงๆก็มีนะมีอัดในห้องบ้างแล้วก็ในรถตู้บ้างแล้วก็บางทีเขาก็ใช้เสียงแบบไปจ้างคนพากย์แต่ว่าอย่างกรณีของเราก็คือเราพากย์เอง ด้วยดอกดารา Floral Dose
ไม่อะ
ด้วยดารา Floral Dose เซรั่ม in cream ช่วยดูแลสภาพผิว ด้วยพลังสารสกัดจากดอกดาหลา เอกสิทธิ์ดีที่สุดของ Terry เพิ่ม Flow Hya ช่วยให้ผิวนุ่ม ดูอิ่มน้ำ พร้อม salicylic acid บางเบากว่าครีม เข้มข้นกว่าเซรั่ม ซึมไว คำตอบของผิวกระจ่างใส เรสความมั่นใจ Shine เช้าเย็นเย็นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเฮ้ยอินว่าอันนี้เป็น part ที่คนจะไม่ค่อยเห็นเลยนะใช่ป่ะแบบน้อยมากๆที่คนจะเปิดขนาดที่ว่าให้ไปดู voice over นะครับแล้วพอเรา voice เสร็จปุ๊บเนี่ยทีมพุ่มกับ production เขาก็จะเอา ไปตัดแบบเร็วๆเลย5 นาทีแล้วก็เอาไปขายลูกค้าแล้วถ้าลูกค้าฟังแบบก่อน edit แล้วรู้สึกว่าโอเคมันค่อนข้างผ่านแล้วก็เลิกกองได้เขาก็จะกลับไป edit กันอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สมมติถ้าเกิดมันมีแบบ accident เฮ้ยฟังแล้วยังอยากเปลี่ยน mood เงี้ยเขาก็จะนัดอีกวันหนึ่งมาอัดเสียงเพิ่มอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ระดับอินสารินเป็นไง
ทีเดียวจบ
เรียกกองอยู่แล้ว <laughs> เรียกเพิ่มแน่ๆการรับพรีเซนเตอร์หนึ่งตัวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคุณอย่าคิดว่าเฮ้ยการที่ถ่าย KV แล้วก็ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะยังเหลืออีกหนึ่งงานสำคัญ
แล้วเป็นงาน
แล้วเป็นงานยิ่งใหญ่ด้วยก็คือเอาสิ่งที่เราทั้งหมดทำเนี่ยไปเปิดตัว ซึ่งได้ยินแว่วๆมาว่าเขาจะไปเปิดแบบพารากอน
งานใหญ่
งานใหญ่มันไม่ใหญ่แน่นะวิ ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะแล้วก็อยากรู้ว่าวันนั้นเป็นยังไงก็ขอให้มีคนมาเยอะๆแล้วก็แบบอยากจะเอาสิ่งที่ว่าเราตั้งใจทำ production ต่างๆเนี่ยไปเปิดให้เขาดูครับผมใช่ก็รอติดตามกันนะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปจริงว่าเฮ้ยทั้งหมดที่เราถ่ายมามันออกมาแล้วจะสมบูรณ์แบบแค่ไหนไปดูวันนั้นกันนะครับ
พี่เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ตอนนี้ผมก็
สบายสบาย เพราะว่าผมก็เหนื่อยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็รวมพลกับแฟนคลับของผมก็จะแบบพูดคุยกันเล็กน้อยทุกคนอุตส่าห์มาให้กำลังใจวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยผมแอบอบบราวนี่มาให้ด้วยแหละเดี๋ยวไปดูกันนะ วันนี้อบบราวนี่มาเผื่อด้วยนะ แต่ว่าหวานนิดนึงนะ สูตรของเรานั้น น้ำตาลเยอะเกินไปนิดนึงอยากทานแล้วเหรอครับ อ๋อไม่ได้ให้เขาขาย ซื้อค่ะซื้อค่ะ จริง บราวนี่ใส่ยาเสน่ห์นะ ระวังจะหลงไปเลยนะ
ไม่ได้ยิน
เฮ้ยมันได้อยู่นะเว้ยเรา ดักเองนะ ใส่เสื้อสวยเอาไป2 อัน
กิ๊บตอกเราสวย
กิ๊บตอกสวยมากเอาไป2 อัน
แล้วกิ๊บตอกเราอ่ะ
ครีมที่ดีต้องใช้อะไร ขอคุยหน่อยครีมที่ต้องใช้อะไร จบเรียบร้อยแล้วนะครับกับ 1 วัน ไม่ใช่1วันดิหลายเดือนอยู่ในการทำพรีเซนเตอร์1ตัวนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยการทำพรีเซนเตอร์1ตัวเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญวันนี้จบคลิปแบบน่ารักมากๆ นี่บ๊ายบายหน่อย นี่ นี่เห็นไหม อย่าลืมกด ครับ